สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดโครงการผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ Sunny Bangchak เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ Sunny Bangchak ที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นพลังงานทดแทนในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน รวมทั้งดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างยั่งยืน โดยเป็นโครงการระยะที่หนึ่งมีการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น แผง มีกำลังการผลิตไฟฟ้ากระแสตรงได้สูงสุด สี่สิบสี่ เมกะวัตต์ ขึ้นอยู่กับสภาพแสงและปริมาณเมฆ โดยเซลล์แสงอาทิตย์จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นตามความเข้มของแสง จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ และปรับให้มีแรงดันสูงขึ้น เพื่อส่งจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำหรับการผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์จะช่วยลดการนำเข้าถ่านหินผลิตไฟฟ้า และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ สามหมื่นแปดพัน ตันต่อปี เทียบเท่ากับการปลูกป่า สองหมื่นหกพัน ไร่ โดยนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจด้านพลังงานทดแทน สามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในพื้นที่โครงการ ซึ่งถือเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการระยะที่สองที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ และอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีกำลังการผลิตรวม ห้าสิบ เมกะวัตต์ และระยะที่สามในภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังการผลิตรวม เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ รวมเป้าหมายกำลังการผลิตทั้งหมดในโครงการได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเพาะเลี้ยงสาหร่ายน้ำมันเพื่อผลิตไบโอดีเซล ซึ่งกำลังศึกษาวิจัยการนำสาหร่ายที่หาได้ในแหล่งน้ำทั่วไป มาเป็นวัตถุดิบผลิตไบโอดีเซล เช่นเดียวกับการปลูกปาล์มน้ำมัน โดยสาหร่ายสามารถให้ผลผลิตน้ำมันต่อพื้นที่สูงกว่าปาล์ม สามสิบ เท่า ปัจจุบันได้ศึกษาวิจัยพันธุ์ซินเดสมัส ที่ให้ปริมาณน้ำมันในเซลล์ร้อยละ สามสิบ และจะขยายผลในเชิงพาณิชย์ในอีก สาม ปีข้างหน้า